วัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ แล้วก็ช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องนะคะ ใช้เบอร์ช่องทางการติดต่อเบอร์นี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ รวบรวมไว้หมดเลยนะคะ ที่หนูเหมามานะ วันนี้เอาเป็นว่าหนูจัดราคาเบาๆนะ จัดโปรให้ด่วนๆเลยนะพี่นะสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ วันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ องค์นะคะ เดี๋ยวหนูไล่เรียงไปทีละรายการนะคะพี่นะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เอาจริงหนูได้พระสมเด็จมาเหมามาเยอะมากนะคะ หนูได้มาเยอะมากนะ ช่วงนี้หนูจะมีโปรพระสมเด็จนะคะ สวยๆดีๆนะ แล้วแต่ราคานะคะ เดี๋ยวแจ้งนะคะว่าราคามีแบบไหนบ้างนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะ องค์ที่หนึ่งนะคะ พี่นะแจ้งน้องด้วยนะคะ ว่ารายการนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ แจ้งองค์ด้วยนะคะ ราคาไม่ต้องแจ้งนะ หนูกำหนดไว้หมดแล้วนะจ๊ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ นี่ ชอบรายการไหนนะคะ ซื้อไปเก็บนะคะ พี่นะไปส่องกันนะ ราคาเบาๆนะคะ เอา สี่ร้อยเก้าสิบ นะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปทีละรายการนะ เผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ จะได้แบบพิจารณาไปทีละองค์นะคะ ผิวนี่ไม่ต้องกลัวนะพี่นะ ตุบตับทุกองค์ ฟูๆแบบนี้เลย องค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ องค์ที่สองนะคะ องค์ที่สอง เลือกซื้อเลือกหากันนะคะ พี่นะถูกใจนะ ก็จัดไปนะคะ มียังมีเยอะนะ หน้าห้องนี่เพียบเลยนะคะ หนูจัดอันนี้ราคาตั้งแต่ขายมานะ รู้สึกจะเป็นโปรที่ลดให้นะ เยอะที่สุดนะคะ ตั้งแต่ขายมา เนื่องจากว่าเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนวันเกิดหนูด้วยนะ อ่ะพูดไปเลยนะคะ ว่าเป็นเดือนวันเกิดนะ จะหมดเดือนแล้วนะคะ ผ่านมาแล้วนะคะ วันเกิดหมดแล้ว ก็จัดโปรให้ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ เอา สี่ร้อยเก้าสิบ โอ้โห เนื้อแตกๆแบบนี้เลยนะคะพี่ อย่างที่หนูบอกนะ ใครชอบรายการไหนก็จัดไปนะคะพี่นะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะ
แต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็ฮักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา เหมือนหัวใจ เป็นจังใดละทีนี้ เขาปาดต้องตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหล
รายการที่สามถัดมารายการที่สี่นะคะพี่นะ ใครชอบรายการไหนเลือกนะคะพี่นะดูเอานะ รายการที่สี่นะจ๊ะ
คนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสา ก่อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันเสียเพื่อเอาใจไปหาคนเจ็บ พี่กับปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลียวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียว
วันนี้เหมือนกล้องหนู พยายามให้จับโฟกัสนะคะ มากที่สุดนะ โอเค ได้ละ องค์ที่สี่นะคะ ถัดมาเป็นองค์ที่ห้านะคะ พี่นะ องค์ที่ห้า หน้าช่องนะคะ หนูปล่อยคลิปเรียวคลิปสั้นไปด้วยนะคะ เพื่อใครถูกใจรายการไหนก็เข้ามาชมนะคะ <coughs> ในคลิปนะคะ รายการที่ห้านะ รายการที่หกนะคะพี่นะ โอ้นี่พระพักกลมสวยเชียว ยังเป็นสมเด็จวัดระฆังที่พิมพ์ใหญ่อยู่นะคะ นี่เป็นรายการที่หกนะ อย่างที่หนูบอกนะคะ สมเด็จโตนะคะ ท่านสร้างนะ ตอนท่าน ย้ายนะคะ ย้ายนะมา เป็นเจ้าอาวาสนะคะ อันนี้สร้างที่วัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่นะ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะ สำหรับพิมพ์ ใหญ่นะคะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ รายการที่หก รายการที่เจ็ดนะคะ โอ้โห สวยนะนี่
จบแล้วเอาซะ ยอมใจแหลกลา ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหามันเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียว
รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปด
ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
เดี๋ยวพระนะคะ หนูจะจัดส่ง ให้ใครที่ปิดพระไว้นะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นนะ หนูแจ้งเลขพัสดุไปนะคะ มาเรามาเริ่มกันแถวที่สองนะคะ เกตชัยโยนะ เจ็ดชั้นอกตลอดนะคะ นี่พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
จบแล้วเอาซะ ก่อนหัวใจแหลกลา
ตำนานฮักเขาข้างเดียว รายการที่แปดนะคะ อ่ะสักครู่นะคะ รายการที่เก้านะ เมื่อกี้แถวที่หนึ่งจบที่รายการที่แปดนะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้า เกตชัยโย รายการที่เก้านะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะ พิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่สิบนะคะ สำหรับรายการนี้นะ เป็นรายการที่สิบนะคะ โอ้เนื้อนี่แบบขนมตุบตับดีๆนี่เองนะ แตกรายงานนี่ไม่ต้องพูดเลยนะคะพี่นะ
เท่านั้นสันบอกเขามาตอบแชทกันซุมื้อ ถ้าบักโดน
รายการที่สิบเอ็ดนะคะ
บอก ก็มาตอบคำเดียวว่าเออ หรือว่าเฮาแค่คนแก้เหงาเวลาที่เขาบ่อยู่ซื่อๆส่ำนี้บ่
รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆนะดูนะ ผิวนี่แตกลายงานะคะ แห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ฟูๆนะ
ใจ คนฮัก
รายการที่สิบเอ็ด ถัดมาเป็นรายการที่สิบสองนะคะ
ใจ บ่ได้คิดหยังเศร้าให้ความหวังกันจัก เขาบ่ได้
รายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ พี่ๆนะ
คุยกับเฮาเสร็จเขาค่อยกา ผู้ อื่นหมู่ในเฟซของเขามีเป็นร้อยพันหมื่นเขาแค่ฝืนมาตอบ
รายการถัดมาเป็นรายการที่สิบสามนะคะ นี่มีปรกโพด้วยนะคะ รายการที่สิบสามนะ
น้องอยู่ดี โตจริงคือโตจริงเขาบ่มีสิทธิ์
โอ้โห สวยนะคะ สำหรับรายการที่สิบสามนะคะ
ถึงบ่มี
ถัดมาเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ พี่นะ เกศชโย เจ็ดชั้นอกตลอดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะ
คนในแชท มัน ง่ายคนใน ใจ คนหักเดียวคือเฮาแพ้คนลงไทย บ่ได้คิดหยังเศร้าให้ความหวังกันจัก
ถัดมาเป็นรายการที่สิบห้านะคะ โอ้ สวยนะ รายการนี้สวยนะคะพี่นะ รายการที่สิบห้านะคะ
หมู่ในเฟซของเขา
วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ
เขาแค่ฝืนมาตอบแชทกันเขามันสำคัญคือแบตสำรองมีค่าส่ำใดแค่สำรองอยู่ดี โตจริงคือโตจริงเขาบ่มีสิทธิ์แทนที่ก็เขาสำคัญ อี ถึงบ่มี แต่หูดีแค่ใจสิบ่ตอบแชท
ถัดมาเป็นรายการที่สิบหกนะคะ นี่รายการนี้มีปรกโพนะคะ สำหรับรายการที่สิบหกนะ พระเกศา สวยนะคะ ใบหน้านะคะ เป็นกลมนะ เป็นเม็ดถั่วเขียวเรียวเรียวเชียว แล้วก็มีปรกโพด้วย รายการที่สิบหกนะคะ สำหรับรายการนี้นะ น่าจะเป็นพิมพ์ปกโพนะคะ
แฟนของเขามีเป็นร้อยพันหมื่นเขาแค่ฝืนมาตอบแชทกันเขามันสำคัญคือแบตสำรองมีค่าส่ำใดแค่สำรองอยู่ดี โตจริงคือโตจริงเขาบ่มีสิทธิ์แทนที่ก็เขาสำ
ถัดมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ อ่ะ ช่วงนี้หนูมีโปรนะคะ ไม่เก็บปลายทางนะคะ ไม่ได้เก็บปลายทางนะ ไม่ ไม่บวกเพิ่มนะคะ สำหรับพระช่วงนี้ใครปิดพระนะคะ มีโปรโมชั่นนะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะ สำหรับใครท่านไหนนะ เก็บปลายทางนะคะ หนูไม่ได้บวกเพิ่มนะ ค่าบริการนะคะ จัดโปรให้นะคะ เนื่องจากอย่างที่หนูบอกนะคะ เป็นเดือนเกิดนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด ถัดมารายการที่สิบแปดนะคะ เจ็ดชั้นอกตลอดเช่นเดียวกันนะคะ รายการที่สิบแปด รายการถัดมาเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ พี่ๆนะ โอ้โห พระเกศาชิดขอบซุ้มเลยนะคะ เม็ดกลม หน้าพระพักเป็นเม็ดกลมเลยนะคะ ผิวพรรณสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะพี่นะ
ที่ยอมได้สู่อย่างเป็นกลางขวางทางของคนหา กัน ก็ย้อนว่าฮักครั้งเดียวเท่านั้นมาฮอดทางตันก็พอ สา สถานะความฮัก
รายการถัดมารายการที่ยี่สิบนะคะ โห สวยอีกแล้วนะคะ รายการที่ยี่สิบ โห อันนี้น่าสวยมากนะคะ ทะลุซุ้มเลยนะ พระเกศานะคะ มือโค้งนะคะ เส้น โอ้โห
บ่ฮักก็เศร้าทอ ไปต่อบ่ได้ก็พอส่ำนี้นั่นล่ะ อย่ามาแกล้งเฮ็ดเป็นจกตากันว่าเบิดค่าต่อใจแล้ว บ่ฮักก็เศร้าทอ เศร้าซะคันอยู่ต่อไปแล้วฝืน
รายการถัดมาเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
กันต่อแล้วมีแต่น้
เกศชโยนะคะเจ็ดชั้นนะอกตลอดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เลือกชมเลือกซื้อเลือกหากันนะคะพี่นะถูกใจกดสั่งนะคะกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดว่าวันนี้ยังไม่พร้อมนะคะติดตามไว้นะคะมีพระสมเด็จสวยๆอีกหลากหลายรายการนะคะพี่นะช่วงนี้เดี๋ยวหนูมีเรื่อยๆนะพระสมเด็จนะคะเดี๋ยวมีมาจัดโปรเรื่อยๆนะ ยี่สิบสองนะคะองค์ที่ยี่สิบสองนะฝากกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับลูกค้าหรือพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะยังไม่ได้ติดตามช่องหนูนะคะเผื่อวันหน้านะคะเผื่อจะเจอพระที่พี่ถูกใจนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะพรุ่งนี้นะจะมีหลายคลิปนะคะเนื่องจากว่าพระก่อนที่หนูจะเหมานะมีเยอะนะคะเหมาออกนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะทำคลิปนะคะแบ่งอาจจะเป็นสามเวลาเลยนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะดูจำนวนพระนะคะแต่อาจจะมีอย่างน้อยๆเนี่ยสองช่วงเวลามีแน่นอนนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะเนื่องจากว่าพระเยอะนะคะ รายการสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเกศชโยเจ็ดชั้นอกตลอดโหนี่สวยนะคะรายการสุดท้ายนะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่แจ้งสุดท้ายก็ได้นะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะ
ไปต่อบ่ได้ก็พอส่ำนี้นั่นล่ะ อย่ามาแกล้งเฮ็ดเป็นจกตาคันว่าเมื่อค่าต่อใจแล้ว บ่ฮักก็เศร้าทอ เศร้าเศร้า คันอยู่ต่อไปแล้ว
ท้ายคลิปนะคะหนูให้ชมช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะสำหรับยุ้ยพระบ้านก็ ช่องยุ้ยพระบ้านแล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็ใช้เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะพี่ๆนะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆนะคะราคาเบาๆจากน้องยุ้ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้า